สวัสดีค่ะกิวี่นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเพจผู้หญิงค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้กิวี่มีคลิปออกกำลังกายดีๆนะคะ มาเอาใจคุณลูกเพจในเพจนี้กันอีกแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการอยากให้แขนนะคะ กระชับแล้วก็ fit and firm นะคะ แขนไม่ย้วยไม่ยานนะคะ วันนี้กิวี่มีท่าออกกำลังกายนะคะ ที่เอามาฝากกันเลยค่ะ
Exercise.
Work for twenty seconds.
สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะกิวิฝากกดติดตามในเพจผู้หญิงด้วยนะคะ เพราะว่ากิวิจะมีคลิปออกกำลังกายดีๆมาฝากกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.